สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ T N P Channel วันนี้เราจะมา ดูตรวจสอบ รถนะครับ ที่สามารถเติม B10 ได้นะครับผม เราจะเข้าไปเช็คดูยังไงนะครับ โอเค คือผมได้ค้นหาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ จะมา ค้นหาอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับนี่ครับ เข้ามาหน้าเว็บนะครับ <coughs> ตรวจสอบ รุ่นรถยนต์ที่ใช้ B20 นะครับ ก็คลิกเข้าไป นี่ขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็นวิธีการดูนะครับว่ารถเราสามารถเติมได้ไหม ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ก็รถเราใช้รุ่นไหนปีไหนก็คลิกตามนั้นเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นเป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว 2012 แล้วกัน โอเค หลังจากคลิกแล้วเราก็มาดูนะครับ ระบบรุ่น D-Max เงื่อนไขในการใช้บริการสามารถเติมน้ำมันดีเซล หมุนเร็ว B10 ได้ ภายใต้คำแนะนำและการตรวจสอบรวมถึงการเปลี่ยน ชิ้นส่วน เมื่อจำเป็นโดยศูนย์บริการมาตรฐานของ Isuzu นะครับ ส่วนหมายเลขเครื่องยนต์เราดูได้จากที่ไหนนะครับ เราก็จะดูได้จาก นี่ครับ ตรงหน้าเพจรถ ถามว่าหน้าเพจดูตรงไหนก็ รถกระบะรถอะไรมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ส่วนผมรถเป็นรถกระบะอีซูซุผมจะดูด้านหน้านะครับ ด้านตรงฝากระโปรงครับตรง โอเคนะครับสำหรับนี่นะครับเป็น เพจที่เราจะดูหมายเลขเครื่องยนต์นะครับนะครับ แบบครับแบบเครื่องยนต์นะครับ 4JK1 นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรถของผม ส่วนรถของท่านผู้ชมเราก็สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งก็จะอยู่ ฝั่งของ ฝาเปิดนะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ให้สังเกตดูจะเป็นเพจเหมือนกันนี่ครับ สังเกตตรงนี้ มันจะมีบอกรายละเอียดรถทุกอย่างเลยนะครับ บอกไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ไขข้อสงสัย B10 สามารถเติมรถเราได้ไหม สามารถตรวจเช็คได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม บ๊ายบาย